สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ วันนี้ให้เราอยู่กันในเกมสยองขวัญนะครับผมเล่นเลยดีกว่า อ่าเราเลือกเป็นใครดีนะแกนนี่ปะหรือว่าเล่นใครดี เอาเลยทั้งสองคู่ก็ได้นะ พร้อมจังเลยอ่ะ เฮ้ย เราเล่นเป็นแกนนี่นี่ให้ตายดิ้นดิ นี่คือชีวิตของเราเปล่า เปิดดูเลย ไหนไม่มีคนแสดงว่าเราต้องไล่ใคร เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราต้องตีกับแกนนี่อ่ะ มาเหอะยาย ได้เวลาสางแค้นแล้ว ยาย จะสางแค้นยายแล้ว โอ้ยโดนตีอืออืออือหนีแล้วยายหนีแล้วสิ เก็บเลือดก่อน โอ้ my god เกมแบบนี้ก็มีเหมือนกันนี่หว่าไปไหนแล้วล่ะ เก็บหัวใจก่อนสิ โดดได้ด้วย อ๋อ โดดได้เลยครับ แกนนี่ไปไหนแล้ววะ ลงไปข้างล่าง ตุยแน่ยาย เสร็จผมแน่ เฮ้ย หัวใจครับ เฮ้ย อะไรอะโอ้ตี ตี เราติดอะไรก่อนเถอะ อ๋อ กันได้ครับ ไปไหนแล้วอะภาพมันลื่นไหลมากเลยนะ นี่ไง เป็นไงเล่า โอ้ สู้ไม่ได้ก็ตุยไปเลย เอ้ยมาแล้ว ชีวิตเราเหลือน้อย เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ให้ตายเถอะพระเจ้า ฉันไม่อาจต้านทานพลังของคุณยายได้แน่โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย โอ้ ยาย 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 เสย คิดจะหนีเหรอ ไอ้บ้า ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่เออไหนแล้วล่ะ ไปข้างล่างแน่ครับ ยายไปข้างล่างแน่ๆ วิ่งตามไปครับ เอ้ยไม่ก็ภาพสวยจังเลยอ่ะ อยากเล่นเกมนี้เปล่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ เอ๊ะแป๊บๆ ได้ยินเสียงฝีเท้านะ มาครับ มาให้ตี อยากตุยก็จัดไปสิ อยากตุย เอ้า ทำไมเราตีไม่ได้ ทำไมเราตีไม่ได้ นี่ไง โอ้ กระโปรงเปิดเลย เป็นไงล่ะคุณยาย มาอีกแน่ครับ เฮ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย ตี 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 โอ้ my god แม้แต่ยมบาลก็ช่วยคุณไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นคุณตาซะอย่าง อย่าไปยอมยายสิ แต่ถ้าเราลงไปในบ่อจระเข้มันจะงับเราปะ เดิมทีเราก็เป็นเจ้าของมันนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน วิ่งหาคุณยายดีกว่า วิ่งตามมาแล้วไหวฮะ กัน กัน โอ้ย กันไม่ได้ อียาย แสบจังเลยนะ มันนี่สินางตัวดี ฉันจะตีแกไอ้ตายเถอะไปแล้ว โอ้ยปลูตี ตี โอ้ คนละทีก็ได้ คนละที คนละที เฮ้ยลงไปข้างล่างก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ นี่ไงคุณยายไปไหนแล้ว ลงไปแล้วไล่ตามผู้หญิงคนนั้นไป โอ้ย ซัดเลย ซัดเลยหมอบแล้วยายหมอบแล้ว เก็บเลือดไว้ โอเคขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเฮ้ยรู้สึกว่ามีเสียงคนมาแล้วเนี่ย ยายตามมาแล้วครับรีบออกไปข้างนอกกันดีกว่านะตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไอ้ยายนั่นมันจะเล่นฉัน มาเถอะแก ตีตีตีให้หมากกระจายเลยตีมันตีมันแกนนี่แต่มันเขียนว่าแกนมาเว้ย ดูดินี่ไงแต่ว่าเราเป็นแกนนี่เหรอแกนนี่ครับเราเป็นแกนนี่นี่คือแกนมา เดี๋ยวว่าเราเป็นคุณตา นี่ไง ตีติดกำแพงไปเลยเป็นไงเล่า หกแล้วเหรอผมไม่แน่ใจนะว่ามันเล่นยังไงให้ผ่าน มาโอ้ยหลับตาตีก็มี เอ้าทำไมเราไม่ตีเรา ปล่อยให้มันตีฝ่ายเดียวไม่ได้ เราจะตุยแล้ว อือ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 ซัดอย่างเดียวโอ้เราจะตุยแล้วโอ้ my god ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเรากดตีแล้วเนี่ยมันถึงแบบ ไม่ตีต่อเนื่องครับเฮ้ยอยู่นี่ฉันจะแก้แค้นมีการกำบังด้วยโล่เหรอนี่ไงเป็นไงเล่า นัดเดียวจอดไปเลยคุณยาย เก็บเลือดเฮ้ยมายืนทำไรใจยายตีเลย วิ่งแล้ว ยายคนนั้นมันวิ่งไปแล้วสิให้ตายแต่พระเจ้าไปไหนแล้วล่ะมายืนดักตรงนี้ก็ไม่มีผลหรอกนะ รู้สึกว่าข้างบนนี่ขึ้นไปได้ปะนี่ไง ขึ้นไม่ได้ครับ เขาไม่ให้เราขึ้นไปข้างบนเขาให้เราซัดกันอยู่ข้างล่างไม่งั้นข้าวของมันจะเสียหาย โอ้ my god ตัวนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะมันจะมีสอง อี พี ผมจะเล่นดูสอง อี พี นะโอเคป่าเพื่อนๆ โอเคเล่นกันยาวๆครับเอ้ย อยากซัดมานานแล้วโอ้ยดูดูมันตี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  นี่ไง เป็นไงเราคุณยายเรียบร้อยชนะเฉยโอ้ my god โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะโอเคป่ะ part ที่สองอาจจะมี part ที่สามก็ได้นะถ้าอยากดูนะช่วยคอมเมนต์ทีสิว่าชอบอ่ะเฮ้ยเราต้องมาใส่กับคุณตานี่หว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมสยองขวัญนะครับผมเล่นเลยดีกว่า อ่าเราเลือกเป็นใครดีนะแกนนี่ปะหรือว่าเล่นใครดี เอาเลยทั้งสองคู่ก็ได้นะพร้อมจังเลยอ่ะ เฮ้ยเราเล่นเป็นแกนนี่นี่ให้ตายดิ้นดินี่คือชีวิตของเราเปล่า เปิดดูเลย ไหนไม่มีคนแสดงว่าเราต้องไล่ใคร เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้อง ตีกับแกนนี่อ่ะ มาเหอะยาย ได้เวลาสางแค้นแล้ว ยาย จะสางแค้นยายแล้ว โอ้ยโดนตีอืออืออือหนีแล้ว ยายหนีแล้วสิ เก็บเลือดก่อน โอ้ my god เกมแบบนี้ก็มีเหมือนกันนี่หว่า ไปไหนแล้วล่ะ เก็บหัวใจก่อนสิ โดดได้ด้วย อ๋อ โดดได้เลยครับ แกนี่ไปไหนแล้ววะ ลงไปข้างล่าง ตุยแน่ยาย เสร็จผมแน่ เฮ้ย หัวใจครับ เฮ้ย อะไรอะโอ้ ตี ตี เราติดอะไรก่อนเถอะ อ๋อ กันได้ครับ ไปไหนแล้วอะ ภาพมันลื่นไหลมากเลยนะ นี่ไง เป็นไงเล่า โอ้ สู้ไม่ได้ก็ตุยไปเลย เอ้ยมาแล้ว ชีวิตเราเหลือน้อย เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ให้ตายเถอะพระเจ้า ฉันไม่อาจต้านทานพลังของคุณยายได้แน่ โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ ยาย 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 เสย คิดจะหนีเหรอ ไอ้บ้า ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ เออ ไหนแล้วล่ะ ไปข้างล่างแน่ครับ ยายไปข้างล่างแน่ๆ วิ่งตามไปครับ เอ้ยไม่ก็ภาพสวยจังเลยอ่ะ อยากเล่นเกมนี้เปล่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ เอ๊ะแป๊บๆ ได้ยินเสียงฝีเท้านะ มาครับ มาให้ตี อยากตุยก็จัดไปสิ อยากตุย เอ้า ทำไมเราตีไม่ได้ ทำไมเราตีไม่ได้ นี่ไง โอ้ กระโปรงเปิดเลย เป็นไงล่ะคุณยาย มาอีกแน่ครับ เฮ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย ตี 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 โอ้ my god แม้แต่ยมบาลก็ช่วยคุณไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นคุณตาสักอย่าง อย่าไปยอมยายสิ แต่ถ้าเราลงไปในบ่อจระเข้มันจะงับเราปะ เดิมทีเราก็เป็นเจ้าของมันนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน วิ่งหาคุณยายดีกว่า วิ่งตามมาแล้วไหวฮะ กัน กัน โอ้ย กันไม่ได้ อียาย แสบจังเลยนะ มันนี่สินางตัวดี ฉันจะตีแกไอ้ตายเถอะไปแล้ว โอ้ยปลูตี ตี โอ้ คนละทีก็ได้ คนละที คนละที เฮ้ย ลงไปข้างล่างก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ นี่ไง คุณยายไปไหนแล้ว ลงไปแล้ว ไล่ตาม ผู้หญิงคนนั้นไป โอ้ย ซัดเลย ซัดเลย หมอบแล้ว ยายหมอบแล้ว เก็บเลือดไว้ โอเค ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ เฮ้ย รู้สึกว่ามีเสียงคนมาแล้วเนี่ย ยายตามมาแล้วครับ รีบออกไปข้างนอกกันดีกว่านะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไอ้ยายนั่น มันจะเล่นฉัน มาเถอะแก ตี ตี ตีให้หมากกระจายเลย ตีมัน ตีมัน แกนนี่ แต่มันเขียนว่าแกนมาเว้ย ดูดิ นี่ไง แต่ว่าเราเป็นแกนนี่เหรอ แกนนี่ครับ เราเป็นแกนนี่ นี่คือแกนมา หรือว่าเราเป็นคุณตา นี่ไง ตีติดกำแพงไปเลยเป็นไงเล่า หกแล้วเหรอ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเล่นยังไงให้ผ่าน มา โอ้ยหลับตาตีก็มี เอ้าทำไมเราไม่ตีเรา ปล่อยให้มันตีฝ่ายเดียวไม่ได้ เราจะตุยแล้ว อือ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 ซัดอย่างเดียว โอ้ เราจะตุยแล้ว โอ้ my god ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเรากดตีแล้วเนี่ย มันถึงแบบ ไม่ตีต่อเนื่องครับ เฮ้ย มันอยู่นี่ ฉันจะแก้แค้น มีการกำบังด้วยโล่เหรอ นี่ไง เป็นไงเล่า นัดเดียวจอดไปเลยคุณยาย เก็บเลือด เฮ้ย มายืนทำไรจ๊ะยาย ตีเลย วิ่งแล้ว ยายคนนั้น มันวิ่งไปแล้วสิ ให้ตายแต่พระเจ้า ไปไหนแล้วล่ะ มายืนดักตรงนี้ก็ไม่มีผลหรอกนะ รู้สึกว่าข้างบนนี่ขึ้นไปได้ปะนี่ไง ขึ้นไม่ได้ครับ เขาไม่ให้เราขึ้นไปข้างบน เขาให้เราซัดกันอยู่ข้างล่าง ไม่งั้นข้าวของมันจะเสียหาย โอ้ my god ตัวนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ มันจะมีสอง อี พี ผมจะเล่นดูสอง อี พี นะ โอเคป่าเพื่อนๆ โอเค เล่นกันยาวๆครับ เอ้ย อยากซัดมานานแล้ว โอ้ย ดู ดูมันตี ตี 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 นี่ไง เป็นไงเราคุณยาย เรียบร้อย ชนะเฉย โอ้ my god โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะ โอเคป่ะ part ที่สองอาจจะมี part ที่สามก็ได้นะ ถ้าอยากดูนะ ช่วยคอมเมนต์ทีสิว่าชอบอะ เฮ้ย เราต้องมาใส่กับคุณตานี่หว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ